สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอ่านไพ่ทาโร่อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มาเช็คดวงความรักกันนะคะ เป็นดวงความรักรายสัปดาห์ของคนที่มีแฟน มีคนคบมีคนคุยนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมษ คนมีคนคบมีคนคุยรวมถึงคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยนะคะ เพราะบางคนก็ ต้องเข้าใจว่าไม่ชัดเจนจริงๆ ไม่มั่นใจว่าตัวเองโสดหรือว่ามีแฟนนะคะ มันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งอะเป็นช่วงที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะ ดูได้ทั้ง2คลิปนะคะ ทั้งคลิปคนมีแฟนแล้วก็คลิปคนโสด ชาวราศีเมษนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม กรอบการทำนายสัปดาห์นี้นะคะ 19-25 เมษายน ซึ่งเป็นกรอบที่เรากำหนดคร่าวๆไว้ ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ก็ แนะนำให้ชาวราศีเมษดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไม่ต้องไปจริงจังหรือไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่ ดวงชะตาส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ซีเรียสมากเกินไป หรือเราจะสามารถดูเป็นแนวทางเผื่อจะได้ตั้งรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือเอาไว้รับมือนะคะ หรือเราจะฟังเป็นแนวทางเอาไว้ถึงไม่ใช่เรื่องราวของเรา แต่บางทีเราก็อาจจะได้รู้แนวทางรับมือกับปัญหาเผื่อวันใดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมานะคะ เป็นความเข้าใจ เอาละ คนมีแฟนนะคะ สัปดาห์นี้ชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง อัศวินดาบนะคะ 6 ไม้เท้า 9 เหรียญ เดท แล้วก็ 5 เหรียญนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของตัวคุณนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะสลับกันขอใช้คำว่าแถวบนนะคะ ส่วนแถวล่างนะคะ เด็กถือเหรียญ สเตรนจ์ แล้วก็ 9 ดาบ 1 ไม้เท้า แล้วก็ราชินีเหรียญ ชาวราศีเมษนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก หรืออาจจะมีราศีสิงห์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หรือจะเป็นพฤษภกันมังกรก็เป็นไปได้เหมือนกัน ด้วยโดยรวมนะคะ ตามหน้าไพ่ความสัมพันธ์ของคุณ เหมือนกับว่ามันจบไปแล้วนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมาคุณจบกันไปแล้ว และตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณเริ่มต้นมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนจบไปแล้วแล้วมาเริ่มต้นคุยกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ หรืออีกแง่มุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณสองคนคุณเพิ่งจะเริ่มคบกัน ในขณะเดียวกันคนแถวบนนะคะ ชาวราศีเมษตัวคุณเองคุณอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วก็ เหมือนกับว่าตัว5เหรียญที่ขึ้นมาเป็นความรู้สึกของตัวคุณเองที่ยังตัดเรื่องเก่าไม่ขาดซะทีเดียวความรู้สึกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าบางอารมณ์บางความรู้สึกคุณยังเหมือนกับอยากคุยอยากพูดอยากติดต่อกับคนเก่าอยู่เลยนะคะ มันจะเป็นไปในลักษณะนั้น ทีนี้ มันก็อย่างที่บอกว่ามองสองแง่มุม แต่ทีนี้โดยรวมนะคะ โดยรวมตัวคุณเองนะ ตอนนี้เหมือนกับว่า คุณเป็นคนใจร้อนนะคะ ชาวราศีเมษ บางทีเป็นไปได้ว่าที่คุณจบความสัมพันธ์ไปอ่ะ เพราะความใจร้อนของตัวคุณเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะวู่วาม ตัดสินใจอะไรโดยไม่คิด มันก็เลยเป็นไปได้ว่าบางทีพอตัดสินใจไปแล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่าก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่การพูดคุยในครั้งนี้อาจจะมีความเป็นเพื่อนมากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมี9เหรียญขึ้นมา ตัวคุณเองนะคะ แถวบนคุณยังมีอิสระอยู่ ถึงแม้เหมือนกับว่าคุณจะเริ่มคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คุณก็ยังมีอิสระอยู่ มันเหมือนกับว่ามันเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟน ยังไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบแฟนที่สมบูรณ์นะคะ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าถ้าถามคุณสองคน คุณก็อาจจะตอบได้ไม่เต็มปากเต็มคำว่าโอเคกำลังคบกับคนนี้ มันไม่เต็มปากเต็มคำเท่าไหร่ ไม่ว่าสำหรับเราหรือสำหรับเขานะคะ แล้วตัวคุณเองคุณก็เหมือนกับว่าตอนนี้คุณยังรีรออยู่ด้วย คุณยังคิดว่าแล้วแต่มันจะเป็นไป คุณจะไม่เร่งนะคะ คุณจะไม่เร่ง คุณจะไม่ไปทำอะไรที่มันเป็นการเหมือนกับว่า วิ่งเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คุณจะให้มันไปช้าๆ ให้มันเรื่อยๆ เปื่อยๆ ไปแบบนี้แหละนะคะ แต่ถามว่าความรู้สึกคุณเป็นยังไง มันก็จะมีความอึดอัดอยู่นะคะ ไม่ได้มีความสุขมากเท่าไหร่ แต่คุณก็โอเคอะกับสภาวะเนี้ย รู้ว่ามันอึดอัด แต่คุณก็ โอเคอะคุณเขาเรียกว่าอะไรนะ เชื่อมั่นในตัวเอง คุณรู้สึกว่าโอเคอะฉันอยู่ในสถานะเนี้ยโอเคแล้วประมาณเนี้ย ส่วนแถวล่างนะคะ แถวล่างเด็กถือเหรียญมันเหมือนกับว่า ตัวคนคนนี้คือคนที่จะไม่ไปไหนอะค่ะ เด็กถือเหรียญสเตรน หรือแม้กระทั่งราชินีเหรียญ คนคนนี้ซึ่งจะว่าไปแล้วอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ คือ รู้ว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหานะคะ แล้วคุณก็คิดมาก คุณก็กังวลด้วย ไม่มั่นใจเลยในความสัมพันธ์นี้ คุณคิดหนักเลย ไม่ถามว่ามีความสุขไหมก็ไม่มีเท่าไหร่หรอก แต่มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองคุณพร้อมจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ยังยืนยันที่จะอดทน คือคุณเป็นคนจริงจังอะค่ะ คุณเป็นคนจริงจัง คุณรู้ว่าถ้าสมมติว่าคุณคบ แล้วก็คุณ คิดว่ามันน่าจะไปต่อได้ คุณก็พยายามเต็มที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะไปให้ถึงที่สุดประมาณนี้ เหมือนกับว่าถ้าเริ่มต้นแล้วก็จะพิจารณาดูว่ามันจะไปได้ถึงไหน ประมาณนี้คุณยังพร้อมที่จะอดทนแล้วก็รอคอยนะคะ ทีนี้เหมือนกับว่าตัวคุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างกันในหลาย ๆ เรื่องนะคะ ซึ่งจะต้องมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ อาจจะด้วยอายุก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อาจจะด้วยอายุหรือ อาจจะด้วยเรื่องของฐานะ อันนี้ก็เป็นไปได้ มองว่าต้องมีการปรับตัวเยอะพอสมควรนะคะ เอาละโดยสรุปนะคะโดยสรุปหน้าไพ่ชุดแรกนี้ที่เปิดขึ้นมาด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่เพิ่งมาคบกันใหม่ก็เป็นไปได้นะคะคบกันใหม่โดยที่ว่าตัวของ ชาวราศีเมษแถวบนเองคุณยังไม่ได้ เต็มใจกับความสัมพันธ์นี้มากเท่าไหร่คือคุณยังไม่ได้เต็มที่คุณยังมีความอิสระคุณยังมีความโสดบางสิ่งบางอย่างของคุณเองคุณยังไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำหรือเต็มใจว่าคุณเป็นแฟนกับคนคนนี้แถวล่างนะคะ ส่วนแถวล่างเองพยายามที่จะไปให้รอด ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เครียดไม่มีความสุขแต่ก็ยังพยายามที่จะไปต่ออยู่ แต่ขณะเดียวกันนะคะมันก็เหมือนกับว่ากำลังประเมินอยู่แหละว่าจะเอายังไงดี คือก็ไปช้าๆเหมือนกันนะคะไปช้าๆเหมือนกันแต่ความรู้สึกก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่และยังต้องมีการปรับตัวกันค่อนข้างเยอะอาจจะมีความแตกต่างเรื่องฐานะหรือเรื่องอายุก็ตามแต่นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนรักเก่ากันอย่างที่บอกคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วแล้วก็กลับมาคุยกันอีกรอบโดยที่ความสัมพันธ์มันยังไม่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวเก็บชุดนี้ก่อนดีกว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เก็บออกมาเลย แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ10เหรียญ4เหรียญ The Sun นะคะ9ไม้เท้ากับ7ถ้วย จะว่าไปแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะด้วยไพ่5ใบเนี้ยมันเหมือนกับว่าบางทีความสัมพันธ์อ่ะ มันอาจจะมีความ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอาจจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็คุณอาจจะต้องพิจารณาถึงปัญหานี้ด้วยในการแก้ไขปัญหา แต่ทีนี้มองในแง่มุมหนึ่ง10เหรียญ4เหรียญมันเหมือนกับว่าคุณสองคนไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือเป็นใหม่หรือเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะความรู้สึกที่คุณมีให้กันมันเหมือนกับว่า มันมั่นคงมากพอนะคะ คุณเหมือนคุณสองคนยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คบกันครั้งเนี้ย ก็อยากให้มันไปไกลที่สุดเท่าที่จะไปเท่าที่จะไกลได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าแนวโน้มสัปดาห์นี้ความสัมพันธ์จะยังอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้โดยที่ว่าอาจจะ พัฒนาไปได้นะคะมี The Sun ขึ้นมาด้วยมี The Sun ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในลักษณะที่ว่าบางทีปัญหาคาใจหลายสิ่งหลายอย่างนะคะอาจจะได้รับการคลี่คลายเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองแล้วก็ อีกฝ่ายหนึ่งคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีความหวังในใจว่า มันน่าจะเป็นไปในทางที่ดี มันไม่ได้การันตีว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีเลยนะคะแต่อย่างน้อยเราก็มีความหวังมีความรู้สึกดีๆ ที่จะทำให้เราพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้หรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปได้ด้วยความรู้สึกที่มันดีมากขึ้นนะคะ 9ไม้เท้ากับ7เหรียญบางทีด้วยความหวาดระแวงบางสิ่งบางอย่าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังระแวงอยู่นะคะระแวงแล้วก็ในขณะเดียวกันก็รอคอยว่าเอ๊ะมันเหมือนกับว่ามันนิ่งๆไปนะความสัมพันธ์แต่สี่เหรียญขึ้นมานี่นิ่งจริงๆเลยนะคะแต่นิ่งด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ใช่นิ่งไม่ดีอ่ะมันนิ่งด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็มันเหมือนกับว่า อาจจะทั้งสองฝ่ายก็ได้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามเต็มที่ที่จะให้ความสัมพันธ์ไม่ให้มันแหลกสลายไปไม่ให้ มัน คือจะไม่เลิกอ่ะนึกออกไหมคะจะไม่เลิก ยังมีความอดทนแล้วก็รอคอยนะคะ คุณยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มองว่ายังไม่ได้เลิกกันอีกรอบนะคะ7ถ้วย7ถ้วยมองว่าบางที ไม่คุณก็เขาอาจจะรู้สึกว่า ช่วงนี้เหมือนกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างมันมีการตัดสินใจนะคะมันมีการเลือกทางเดินของความรักความสัมพันธ์แต่จะเป็นการเลือกทางเดินแบบไหนมันเหมือนกับว่ายังฟุ้งซ่านอยู่ยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจไม่ได้แต่อารมณ์ความรู้สึกมันก็ไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่า อย่างที่บอกมันเป็นความหมกมุ่นฟุ้งซ่านนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังคิดอะไรไม่ได้ตัดสินใจอะไรไม่ได้มาดูบทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณ จะค่อยๆมั่นคงไปเรื่อยๆนะคะมองว่าจะยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากอาจจะด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อดทนมากๆที่พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้8เหรียญ7เหรียญ เหนื่อยหน่อยนะคะคือที่ผ่านมาคุณก็เหนื่อยแหละแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเหนื่อยเหมือนกันต่างคนต่างเหนื่อยแต่ว่า อยู่ในช่วงที่กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์มันต้องใช้เวลาคิดนะคะ7เหรียญข้อตกลงใจหรือ ข้อสรุปอาจจะมาไม่เร็วเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะอยู่ในความเป็นเพื่อนเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนอะเป็นกึ่งเพื่อนกึ่งแฟนอย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆนะคะ ชัดเจนว่าสักพักใหญ่ๆจริงๆแฮงแมนขึ้นมา ตอกย้ำว่ามันยังไม่ไปไหนนะคะ9ไม้เท้าไม่ไปไหนนะ4เหรียญก็ไม่ไปไหนนะคะ8เหรียญ7เหรียญ ไปนะคะแต่ช้ามากๆ The Hangman ที่ขึ้นมามันก็จะยังอยู่ในช่วงหยุดชะงักแบบนี้นะคะอาจจะอึดอัดหน่อยนะคะแต่ มันเหมือนกับอย่างที่บอกว่า The Sun ที่ขึ้นมามันจะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสบายใจขึ้นสบายใจขึ้นตรงที่ว่าบางทีอาจจะมีบางจังหวะบางช่วงที่คุณสองคนอาจจะได้เปิดเผย ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะเปิดใจคุยกันหรือเคลียร์ปัญหากันสะสางบางสิ่งบางอย่างซึ่งมีแนวโน้มว่าจะได้คุยได้เคลียร์ได้สะสางแต่จะตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันนี้มันจะค่อนข้างจะช้าหน่อยแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับ มีความหวังขึ้นมาว่าน่าเดี๋ยวสักวันมันก็คงดีขึ้นนะคะ เด็กถือถ้วยแล้วก็5ดาบ เด็กถ้วย5ดาบเนี่ยต้องใช้คำว่า ต้องเตือนกันกันแล้วกันต้องเตือนกันนะคะว่าจริงๆคุณสองคนสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งเหมือนที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าคุณมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะแตกต่างกันคือ คนหนึ่งแข็ง มั่นใจในตัวเองสูงเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็ดื้อรั้นแล้วก็คิดว่าตัวเองถูก นะคะคิดว่าตัวเองถูกแล้วก็ไม่ง้อใคร ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ขี้ใจน้อยนะคะคิดมากอ่อนไหวเพราะฉะนั้นคนสองคนเวลาพูดเวลาคุยกันบางที คนนึงอาจจะไม่ได้ระมัดระวังคำพูดคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดนะมันเป็นความจริงก็ฉันพูดความจริง มันผิดตรงไหนที่ฉันพูดความจริง พูดความจริงไม่ผิดแต่บางทีความจริงที่พูดหรือสิ่งที่โผงผางหรือสิ่งที่หลุดปากออกมาโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะบางทีมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดมากอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องฐานะหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นความแตกต่างกัน หรือบางครั้งพูดออกมาแล้วเราไม่ได้ระมัดระวังคำพูดหรืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ระมัดระวังคำพูดกับคุณนะคะเพราะนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดมากและน้อยอกน้อยใจแล้วบางที คนที่เขาอ่อนไหวนะคะคนที่อ่อนไหวขี้ใจน้อยหรืออะไรบางทีเขาไม่พูดนะคะแต่เขาคิดอยู่ในใจเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาอยู่ในนั้นที่บางทีมันอาจจะทำให้ ความสัมพันธ์สั่นคลอนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ขอคำแนะนำสัก3ใบเนาะ จะว่าไปแล้วก็มีคำแนะนำไปแล้วล่ะเนาะ2ใบนี้ The Tower ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกนะคะต้องระมัดระวังว่าบางทีคุณเลิกกันมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าเป็นคนรักเก่านะคะ ระวังได้เลิกได้ห่างกันอีกรอบหนึ่งเพราะอะไรก็เพราะนี่แหละ คำพูดคำจาที่บางทีเราไม่ระมัดระวังเดี๋ยวมันจะเป็นระเบิดเวลาแล้วมันจะอาจจะทำให้ แตกหักกันไปได้นะคะ คำแนะนำอีกใบ The Fool แล้วก็6เหรียญ เอาล่ะบางที ขอใช้คำว่า คุณสองคนอาจจะตอนนี้มันมีความไม่เท่าเทียมกันบางสิ่งบางอย่างมองว่ามันเป็นน่าจะเป็นปัญหาหลักณตอนนี้นะคะคือ ใครคนใดคนหนึ่งให้ความรักมากกว่าอยู่นะคะรักมากกว่าเอาใจใส่มากกว่าในขณะที่อีกคนนึงค่อนข้างเฉยๆค่อนข้างเฉยๆเหมือนยังไงก็ได้นะคะให้น้อยกว่า คืออาจจะรับอย่างเดียวด้วย <laughs> ไม่รู้ให้ด้วยหรือเปล่านะคะแต่ฝ่ายที่ให้ตลอดเนี่ยคิดอยู่แล้วหรือบางคู่อาจจะมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอย่างที่บอกอาจจะมีการ ช่วยเหลือกันเรื่องการเงินก็ให้ด้วยความรักนั่นแหละแต่บางทีฝ่ายรับอาจจะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงหรือไม่คิดจะตอบแทนหรือไม่คิดที่จะทำดีกลับเลยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะมันทำให้ ฝ่ายที่ให้มากๆอ่ะรู้สึกเหมือนว่า มันคุ้มค่าไหมมันดีหรือยังมันสมควรที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์ต่อไหมมันสมควรที่เราจะให้ต่อไหมประมาณเนี้ย ถ้าสมมุติว่าจะคบกันต่อนะคะถ้าจะคบกันต่อไม่ว่าชาวราศีเมษไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนนะคะต้องมีการพูดการคุยกันในเรื่องนี้นะคะว่า ถ้าเราเป็นฝ่ายให้มากกว่าถ้าเราอยากให้เขาตอบแทนอะไรเราอยากให้เขารักเรามากขึ้นหรือดูแลเรามากขึ้นเราต้องพูดนะคะ ต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์ต้องบอกเขาบางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้อีกฝ่ายหนึ่งแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายรับนะคะ พอคำแนะนำนี้ออกมาถ้าชาวราศีเมษถ้าคุณเป็นฝ่ายรับให้คุณรู้เลยไม่ต้องรอให้เขาบอก ขอให้คุณตอบแทนเขาให้มากๆถ้าสมมุติว่าเรารับความช่วยเหลือด้านการเงินของเขาอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเขาให้ความช่วยเหลือเรื่องการเงินเรามาเราควรจะให้ความรักหรือแสดงให้เขารู้ว่าเรารู้สึกซึ้งใจนะแล้วเราก็ยินดีที่จะตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่างเราจะยินดีให้ความรักกับเขาให้มากๆประมาณนี้เราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดประมาณนี้แล้วก็ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะดีขึ้นเองนะคะทีนี้มองว่า ด้วยความที่เป็นคำแนะนำนะคะ The Tower The Fool มองว่าสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ให้มันแตกหักกันอีกครั้งหนึ่งก็คือใครบางคนในความสัมพันธ์น่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าทำตามใจตัวเองทำตัวเป็นคนโสด นึกถึงความสุขของตัวเองเป็นสำคัญนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่รอดนะคะแต่ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่าชาวราศีเมษนะคะถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข คุณไม่เอาแล้วความรักของคุณ มันน้อยลงมากจนคุณคิดว่าคุณไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ ไพ่ก็เหมือนจะแนะนำให้คุณว่าคุณก็ออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะคุณทำตามใจตัวเอง มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าคุณอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอบอกว่าคำแนะนำนี้เป็นของชาวราศีเมษนะคะ เป็นคำแนะนำสำหรับชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นในส่วนคำแนะนำขอโฟกัสไปที่อารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีเมษนะคะ คือเหมือนไพ่จะแนะนำคุณว่าถ้าคุณไม่เอาแล้วนะ คุณไม่รักแล้วคุณไม่อยู่แล้ว คุณไปเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะคุณต้องกล้าที่จะออกจากจุดนี้สำหรับบางคนบางทีก็กลัวเนาะ ถามว่ารักไหมมันก็ไม่ค่อยรักแล้วล่ะมีความสุขไหมในความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยมีความสุขแต่ไม่กล้าที่จะเลิกไม่กล้าที่จะออกไปจากความสัมพันธ์เพราะว่าไม่รู้ว่าพอโสดแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะเหงาไหมเราจะรู้สึกอ้างว้างเราจะว้าเหวเราจะ ชีวิตจะเป๋ไปไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะไม่มั่นใจ ไพ่ก็เหมือนกับบอกว่าคุณก็ต้องกล้าหน่อยกล้าผจญภัยไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการอิสระเราก็ต้องไขว่คว้าหาอิสระด้วยตัวเราเองนะคะไขว่คว้าหาอิสระหาความสุขสิ่งใหม่ๆอาจจะรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นอันนี้กรณีที่คุณคิดว่าคุณหมดรักแล้วคุณไม่อยากอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์คุณก็ต้อง พยายามทำให้มันสมดุลอย่างที่บอกแล้วก็ตัวคุณเองคุณก็ต้องพยายามว่า ลดการตามใจตัวเองปัญหาของคุณที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณชอบทำอะไรตามใจตัวเองคุณยังทำตัวเป็นเหมือนคนโสดอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง เขาอาจจะไม่พอใจหรือทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาก็เป็นไปได้นะคะ น่าจะพอเข้าใจกันเนาะ <laughs> เอาละ ประมาณนี้นะคะสัปดาห์นี้สำหรับ คนมีแฟนชาวราศีเมษหรือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะคะเพราะมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมก็พูดลำบากเหมือนกันก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันนะคะไม่ว่าเหตุการณ์ไหนก็ตามแต่ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสัปดาห์หน้ามาเช็คดวงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ